มึง
ฮะ
เหรอ
อะไร
ตังค์อะสิ
ทำไมอ่ะ
ที่มึงเอาไปฝากอ่ะ
เหรอแล้วทำไมอ่ะ
ก็ไว้ตรงมึงกันแน่
เหรอ
หรือไปใช้หมดแล้วเขา
ยังไม่ใช้อะไรเนี่ยเอาป่ะแล้วเอา
ยังไม่เอาแล้วจะเอาไปซื้ออะไรแล้ว
ก็นึกก็จะเอาก็เอาที่
ยังไม่เอา
ในนี่มีเท่าไหร่แล้วเรา
นี่กูมีใช้อยู่มั่ง
เหรอนึก
อีที่ไปฝาก เอามึงเอาไปฝากไว้นะไว้ตังมึงอะแน่
เหรอนึกกับไปเสียค่าไฟมาไปแล้ว
ไปเสียที่ไหนเล่ากูไม่เคยไปกูจะไปรู้จักก่อนนะ
เหรอ เหรอก็มันชื่อยายไม่ใช่เหรอ
ก็ชื่อกูก็จริงแล้วมันไม่เคยไปเสีย
แล้วจะเอาตังค์ใครเสียเนี่ย
เอา
<laughs> นอนเลยใช่เอาเปล่า
ยังไงยังไง
<laughs> ฮะ ให้ไปแล้ว
หายแล้วนะ
อะไรอะ
ตังค์อะ
ตังอะไรกัน
พันนะ
นี่เหรอ
อ่า
เอาให้เหรอเอามา
อ้าวเมื่อกี้ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เมื่อกี้นี้1,000อะ
เอาอีกแล้ว
ฮะ
เท่าไหร่เอาอีกอ่ะเมื่อกี้เอาไปยัง
ที่มึงเอาไป
เนี่ยที่ใช้เนี่ย
ฮะ
ที่หนึ่งให้แกเนี่ย
เอามายัง ยังไม่ได้เอาไปเอาจะเอาเท่าไหร่ก็เอา
มันให้ไงวะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอาตังค์เอาจะเอาเท่าไหร่
ก็ อีแป๊วมันเอาต้องกูไปผันนะเอาไปให้เขาน่ะ
เออเออเอาไป โอเคเอาอีกไหม เอาอีกไหม
ครับ
นับที่แบงค์อะไร <laughs> แบงค์ไหน เอาอีกไหมจะเอาอีกไหมเนี่ยเอาเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ก็เอาหยิบเอา
ก็มึงเอาไปพันเดียวไม่ใช่เหรอ
กี่พันนะฉันน่ะมา
ก็ที่มึงเอาไปให้ค่าของไอ้หนึ่งอะนะ
แล้วก็ดันเจ๊กับแกฉันเอาแกมาเท่าไหร่แล้ว เอาเท่า
ให้หมดนี่กูก็เอาหมดนี่แน่
เออเอาไปจะเอาหมดก็เอา
แล้วตังค์ที่กูให้มึงไปฝากกันเนาะ
นี่ได้เนี่ย
ก็
ฮะ เนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่ไปฝากก็ไปฝากอีนี่ให้จะเอาให้ เอาป่ะเหรอ
พูดไม่รู้เรื่องเลย
กับอันเนี้ยก็จะเอาก็ให้อันเนี้ยก็เอาไปสิ
ก็มันยังไม่พอเนี่ย
<laughs> อ้าวยังไม่พอให้เหรอ
ก็ที่เอาไปฝากนะอีหนก่อน4,000ไอ้คนที่หลัง6,000น่ะ
เหรออะไรนี่มันเท่าไหร่เนี่ย อืม <laughs> เออเอา เท่าไหร่เอา
6 7 8เท่านั้นน่ะ
นี่กะ
แล้วไอ้ที่ไปเมื่อกี้ก็
เอา <laughs> เมื่อกี้ก็เอาใส่
ที่เอาไปให้ค่าของนั่นน่ะ
เมื่ อกี้ก็เอาใส่กระเป๋าไปพันแล้วนะ
ใส่ที่ไหนเล่า
ลองนับดูในกระเป๋าสิอ่ะยายก็งงแล้วเอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเอา
ดูที่มันให้ยัง
เอากระเป๋ากูไปไหนก็
อ้าว <laughs> แต่วุ่นวายอยู่กับเรื่องตังค์เมื่อกี้ใส่กระเป๋าไปพันแล้วนะที่ให้ไปนะเอา
ให้เลยใส่กระเป๋าอยู่
อ่ะลองนับอ่ะ
กระเป๋ากูอยู่ที่ ตะกร้าด้วยนะ
ลองดูอ่ะเมื่อกี้ใส่ไปพันเปล่าอ่ะ น่ะเห็นไหม
นี่ตังกูฮะ
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
2,000
<laughs> นับอยู่ก็เงิน
3,000
เอ้ยทวงอยู่ก็เงินนับอยู่ก็เงินทำไงอ่ะเห็นไหม3,000
เนี่ย
4,000เห็นไหมนะอ่ะ
3,000ไม่4,000แล้วนี่แบงค์ร้อย อ๋อไอ้นี่
แบงค์พันนะเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ยายลืม
เดี๋ยว
เออ ก็เอามาให้ครบแล้วนะ
ถูกแล้ว
ถูกไหม
ถูก
เออที่เอาเมื่อกี้ไปใส่ไปพันแล้วใช่ไหม เอออ้าวเห็นไหม ถูก
แล้วหวยออกเมื่อไหร่วะเนี่ย
จะ <laughs> อีกหลายวันเออคันนี้ครบแล้วนะอันนี้ครบนะเอา เนี่ยให้ครบหมดแล้วเนี่ยที่ฝากไว้เล็กขึ้นแล้วก็จะให้ไปฝากอีกไหม
ไหน
นี่ไง
นี่เอามาให้ที่ครบสตังค์ที่มึงเอาไปฝากเหรอ
เออ ก็ยายบอกจะเอาอ่ะ
อ๋อ กูบอกจะเอาที่ไหนเล่า
ไม่เอาแล้วงั้นก็เอามาเอาไป
ว่าเอาที่แม่มึงเอาไปให้ของค่าของเขาที่เขามาส่งมาน่ะ
อ๋อที่ค่ายืม
เอาไป 1,000
อ๋อที่ไปให้ค่าของนะก็ให้แล้วเนี่ยพันเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยที่ใส่กระเป๋าไปใช่ไหมล่ะ เออถ้างี้นี่ยังไม่เอาก็ไปเก็บนะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย <laughs> จะเอาไงกันดีพวกเรา
เอา
<laughs> อืม
อีหนแรก
อืม
4,000นะฝากอะ
เออเออเออ
แต่อีคนที่สองเอาไปอีก 6,000
เอออ่ะ
1 2 3 4 5 6
เออ หกละเออ มันครบไหมแล้วเอาให้ครบเอา
2 เดี๋ยว 1 2
อืม
3 4 5
เออเอา <chuckles> ครบไหมเอา
อ๋อนี่สตางค์กู
เออเออ เออ <chuckles>
เดี๋ยว แม่ ยุ่งจริงเหรอวะ
ก็ยุ่งก็อย่าไม่ต้องไปนับมันแล้วเอาเท่าไหร่ก็เท่ากันเอาให้แล้วว่า
เดี๋ยว
อืม เหนื่อยแล้วฉันเนี่ย ทวงทุกวัน <chuckles> อ่า ครบแล้วนะ
เดี๋ยวยังไม่ได้นับเลย
อืม
1 2 3 4 5
อืม
และที่หลังนี่ 4,000
อืม
นี่ 4,000 เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยว
อืมมันครบถ้วนยังแล้ว
ยุ่งว่ะ 3
จะดังไปกลางค่ำกลางคืน นับจะตังดังเนี่ยกลางค่ำกลางคืน
4
เอานับอีกแล้ว
5
ไม่ต้องนอนนะคืนเนี้ย
6 7 8 9 10นี่สตังค์กูปนด้วยนะที่อยู่บ้านน่ะ
เอาเท่าไหร่ก็เอา
ไหน ลืมไปแค่
10 10อ่ะ13อ่ะ ก็ครบแล้ว
สี นี่สี
เอาเกี้ยอืม
5 6
สรุปแล้วเท่าไหร่
ก็ไม่เหลือ 3แล้วมันมีสีอ่ะ
3
มีสีแม่มึงเอาไปให้ค่าของที่เขาเอามาให้นั่น1,000
อืมอืม
เนี่ยอีเนี่ยมันมีสี
อืมอืม มี3ก็ให้ครบแล้วเอาครบแล้วเอา จะเอายังไง เอาอีกแล้ว เลิกนับสักทีเฮ้ย
นะ
ฮะ
เนี่ยที่10เนี่ย
อ่า อืม
ทีนี่ตังกู
ไหน10 เอออ่ะ
4,000มี 3,000
อืม เออเออ
แม่มึงเอาไปให้ค่าของ
เออเออเออเดี๋ยวแม่เขาให้อ่ะ
ค่าของ 1,000
เออ เออเดี๋ยวแม่เขาให้เออ
อะไรของกูก็พอดี
เอออ่ะพอดีแล้วอืม อืม แล้วจะไปไว้ที่ไหนเนี่ยจะให้ไปฝากไหม
ฮะ
จะให้เอาไปฝากไหม
ก็จะฝาก
เอาไปฝากเอาไปฝากที่ของคำ
ให้มันชื่อกูนะ
เออไปฝากเป็นชื่อยายสิเอาไปใส่เป็นชื่อยายเอา เก็บเยอะ อืมมา แล้วก็ได้นอน
ก็มึงไปเอามาทำไมแล้วเนี่ย
อ้าวก็เห็นถามทวงจริงเลยถาม
2
เอานับอีกแล้ว
3
โอเคนะนี่ไปฝากไว้นะ
เอาไปฝากไว้
เอออีนั้นฝากไหม
อีนี่ต้องเอาไว้ก่อน
อืมสรุปสักที
แม่มึงกำลังมีอยู่ 4,000 แม่มึงเอาไป1,000เอาไปให้ค่าของเขาน่ะ
เหรออืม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 
อีนั่นเอาไปฝาก
เออเนี่ยไปฝากโอเค แล้วอีนี่ไม่ฝาก ฝากไหมเอา
เอ๊ะไงวะเนี่ย
เอาไปฝากเขามั่งยาย นับไปนับมาเอาไปฝากให้หมดเนี่ย
เราเอาไว้ก่อน
ฮะ จะได้ไม่ต้องนับกับแกนับทั้งคืนเลยอะ
3,000
ไม่ไหว
ทั้งหมดเท่าไหร่
เอาอันนี้10,000เนี่ยเอา หมื่นเนี่ยเอาจะไปฝากเนี่ยเอาไปฝากแกอ่ะ
เอออันนั้นไปฝากก่อนอีนี่เอาไว้ก่อน
อีนี่ก็เอา ไปฝากจะได้เลิกนับ
เอาไว้ก่อน
เอาโอเคจบแล้วนะโอเคนะจะทำสัญญาไหมต้องเขียนหนังสือ
ไอ้นั่นเป็นหมื่นนะ
หมื่นฝากเป็นชื่อยายนะ